ทำยังไงดีเมื่อลูกทุบโต๊ะทำร้ายข้าวของเมื่อมีอารมณ์โกรธสวัสดีค่ะพบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ บางครั้งนะคะที่ลูกเราโกรธนะคะ หรือว่าไม่พอใจโมโหก็จะมีการทำร้ายข้าวของทำร้ายตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะไม่ปล่อยผ่านนะคะ เราต้องมีการห้ามอย่างเด็ดขาดค่ะ ซึ่งอารมณ์โมโหโกรธอาละวาดนะคะ บางครั้งเกิดจากการที่เด็กเขาไม่รู้จักอารมณ์ สื่อสารไม่เป็นนะคะ หรือมักเกิดขึ้นในช่วงวัยทองของลูกค่ะ วันนี้พี่กัลมีตัวอย่างในการรับมือกับสถานการณ์นี้มาฝากค่ะ ถ้าลูกโมโหทุบโต๊ะทำลายข้าวของค่ะ ก่อนอื่นค่ะ คุณแม่เข้าไปรวบมือลูกหรือจับตัวลูกเพื่อให้ลูกหยุดพฤติกรรมนั้น และมองลูกนะคะ ระดับสายตาค่ะ และพูดกับเขาว่า แม่รู้นะว่าหนูกำลังโมโห ที่ไม่ได้เล่นกับเพื่อน แต่หนูจะทุบโต๊ะไม่ได้ แต่หนูจะกวาดของเล่นลงพื้นแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวหายใจลึกๆไปด้วยกัน นี่ค่ะ เป็นเทคนิคในการรับมือค่ะ คำแนะนำหรือทริคเพิ่มเติมนะคะ เพื่อไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ คุณแม่ต้องสอนลูกให้รู้จักอารมณ์ สอนรู้จักควบคุมอารมณ์นะคะ รวมถึงค่ะ พ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมยิ่งใช้อารมณ์กับลูก ลูกยิ่งดื้อ วันนี้พี่กัลมีเหตุผลมาบอกค่ะว่าคุณแม่ทราบไหมคะ เวลาที่เราใช้อารมณ์กับลูกหรือดุด่าว่ากล่าว หรือว่าบอกให้ลูกทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยอารมณ์เนี่ยค่ะ ลูกจะยิ่งไม่ทำ ลูกจะยิ่งดื้อ ลูกจะยิ่งต่อต้าน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่านะคะ เด็กจะรับสารทางด้านอารมณ์ก่อนเนื้อหาค่ะ เขาก็ไม่ทันได้ฟังเนื้อหาสิ่งที่คุณแม่พูดนะคะ แต่เขารับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกที่คุณแม่เกรี้ยวกราดกับเขาค่ะ ทำให้เขาไม่เปิดใจที่จะรับฟังเราค่ะ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ยิ่งดุหรือใช้อารมณ์กับลูก ลูกยิ่งดื้อค่ะ
ลูกกินนมเสร็จแล้วอึนะคะ แบบนี้จะหิวไหม ต้องป้อนนมซ้ำหรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านกังวลใจหรือบางครั้งนะคะ ก็เกิดการป้อนนมเกินจนเกิด overfeeding พอเข้าใจว่าถ้าลูกกินนมแล้วอึเนี่ย ลูกก็จะหิวนะคะ หรือว่าจะกลัวได้นมไม่พอก็จะไปป้อนนมอีกนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าอุจจาระที่ออกมานะคะ ที่หลังจากที่ลูกกินนมไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่อุจจาระของกากอาหารหรือนมที่ลูกเพิ่งกินไปนะคะ มันเป็นของมื้อที่แล้วค่ะ หากลูกนะคะ อุจจาระเสร็จแล้วนะคะ แล้วร้องนะคะ ให้เราประเมินก่อนว่าลูกอาจจะร้องจากสาเหตุอื่น เช่น กินนมอิ่มแล้วง่วงนอน อยากให้เรากล่อมนะคะ หรือว่าอยากอยู่กับแม่นะคะ เราก็ใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ อุ้มกล่อมจุกหลอกนะคะ หรือในกรณีที่ดูดเต้านมแม่ค่ะ ก็อาจจะสามารถกลับมาดูดเต้านมได้นะคะ ในข้างที่ดูดเกลี้ยงเต้าไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ลูกไม่ได้น้ำนมมากเกินไปค่ะ แต่ว่ากรณีที่ให้นมขวดค่ะ พี่กัลก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นจุกหลอกแทนค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ